สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้รถอัดฟางก็ มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ดูจากสภาพพื้นที่แล้วก็โอ้โหทั้งน้ำ ทั้งเลนเลย เดี๋ยวอัดฟาง ลงเทรลเลอร์ก่อนครับผมจะได้ ทดลองอัดดูครับ
เอาลงแล้วลงแล้วมาเลย ลงแล้วลงแล้ว
เบาเบาเบา โอ้สะพานครับเนาะ สวยสวย <laughs> แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวจะได้ทดสอบทดลองนะครับ โอ้ สุดยอด <laughs> ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยว กางถาดฟางก่อนครับผมสายันลุ้นนะ <laughs> เอา ลองครั้งแรกครับผมเดี๋ยวจะได้ปรับตั้ง ตรงไหนก็เดี๋ยวดูกันนะครับผม <laughs> ดูจากสภาพเดี๋ยวฝนตกเนาะดูดิโอ้โห รถทั่วไปลงไม่ได้แน่นอนครับ รถทั่วไปลงไม่ได้ครับผมแต่ว่า ต้องรถล้อแท็กอย่างเดียวนะครับถึงจะลงได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ทดลองดูครับผม มาดูระบบว่ามันจะต้อง ปรับตั้งตรงไหนครับผม เอาลองแปลงนี้ก่อนครับผม ลองดูก่อนแค่ลองดูอะ
ได้ทำไมวะ
ไม่ต้องลงต่ำมากแล้วฟางเปียกมันใช้ไม่ได้
ลอง
ได้แค่ลองดู เอ้าหน้าแบงค์อ่ะ อ๋อ ไม่ต้องเอาต่ำมากแล้วเนาะ เนี่ยมันยังเปียกอยู่ เราจะได้ลองระบบดูก่อน
เอาบนๆเลยได้ยัง
เอาแค่บนๆก่อน
นี่
เอาเปิดตู้แล้วครับ
ไม่ต้อง
จะมาดูอ้าวสวัสดีครับ โอ้ <laughs> เอามาดู โอ้ฟางย้อนกลับเยอะเลย ฟางติด มันย้อนกลับ พักเข้าไหม
ฟางมันย้อนได้อะ
ต้องไปช้าๆก่อน นั่นแหละ ต้องไปช้าๆ ไอ้ถ้าฟางไม่ย้อนนี่ โอ้ ย้อนเยอะเลย ถ้าไม่ย้อนนี่อาจได้สบายเลยครับ อะไรเสร็จเนี่ย อันนี้มันหลวมเปล่า อันนี้มันหลวมเปล่า พลาด อันนี้แบบอะไรไหมแบบบุ้มดัล ที่บุ้มดัล ก็ไปใช้ง่ายแต่ตั้งคัดข้ามมาติด ใช่ ดูไปแล้วในระบบคอนี่ฟางยังย้อนกลับอยู่นะครับ เพราะว่าระยะของคอเนี่ยมันอยู่ห่างจากตัวฟักฟางไปเยอะมากนะครับ ต้องปรับตั้งครับผมต้องแก้ไขนะครับ ระบบอัดใช้ได้ปกติครับผม เหลือแต่ระบบคอแหละ เอาใครมีข้อแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ปัญหาก็คือระบบฟาง ไม่ฟักเข้าตู้ครับผมมันย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ บางทีคงจะต้องใช้เสริมเหล็กฉากเพิ่มนะครับ เอาเหล็กฉากคอให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผม
ไม่ได้เจอเสี่ยนุ้ยเกือบ10 วันแล้วครับ
ฮะ
ไปอยู่ไหนมาครับ
<laughs> ท่านไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เสี่ยนุ้ยไปอยู่ไหนมาเกือบ 10 วันนี่
โอ้ไม่เจอกันเลยเว้ย
โอ้ไม่ได้เจอเสี่ยนุ้ยหลายวันเลยนะคิดถึงมากครับคิดถึงมากเลยนะ
กักตัวกักตัวกักตัว
จำมือได้ไหม
<laughs> มีของฝากไหมเนี่ย
ไม่มี วัยรุ่น1 ขีดครับ
อ๋อหนึ่งขีดอ๋อ
2 ขีดถ้าอยู่ข้างนอก
แล้วแม่บ้านโอเคยังแม่บ้าน
โอเคแล้วครับ
อ๋อ
แกก็เหลือให้ครบ อีกว่าผมเป็นเสียงเฉยๆผมไม่ได้
จริงๆพวกนี้มันไม่ได้เป็นอะไรมากมายหรอกทุกวันนี้เนาะเป็นโรคสามัญประจำบ้านแล้วเห็นเขาว่างั้นนะ
ก็ไข้หวัดธรรมดา อากาศก็มีไอ
เออ
เจ็บคอธรรมดา
ไออะไร ตอนนี้ I love you เลยใช่ไหม
I love you
<laughs>
ครั้งแรกครับพี่น้องก็จะมี
เออก็ ย้อนกลับเนาะ
ถ้ารถเราไม่ได้ลองเราไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นอะไร
ต้องลองต้องลอง
เรามาลองมาโรงงานจริงมันจะรู้ว่าปัญหาตรงไหน ก็จะแก้ไขตามนั้น
ไหน
ใช้บูทคอมัน
แต่ลิ้นแล้วมันก็เหมือนเดิมนะ
ใช้บูทเอา ลิ้นมันไอ้มันไม่ใช่ข้าวหรอกข้าวมันจะโยนพลุบเลย
แล้วมันเป็นกับอะไรครับสายัน
ฟางนี่มันวิ่งตาม
เอาวันนี้คุณพ่อมาแล้วบ่สวัสดีครับ
คาดว่าเป็นกับอะไร
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณพ่อเพิ่งมา
นี่มันย้อนนะพี่นะ
มันก็ย้อนนะสิ
ย้อน
ย้อนเยอะด้วยแม่ตุ้มเข้าไปไม่ทัน
มันมีรุ่มล็อกวิ่งแน่นบาท
ผมมาเจอฟางตัวนี้ย้อนเยอะเลยเนาะ
ยังเป็นเกลียวนู่
อันนี้มันห่างด้วยแหละ
อันนี้เบียร์หาง
ห่างด้วยเลยไม่ไหน
บาทเบียร์หาง
ขาเคลียร์นะ
มันฟักไม่ถึง
อ๋อ ตรงคอเนาะ
อันนั้นเบียร์อะไร
จะเปลี่ยนไปโพบ้างไง
โอ้ คุณพ่อก็ลงมาช่วยนะครับตรงนี้
นะ
นี่คือเรื่องกอวีห่างหนึ่งอ่ะทมุน
เบอร์17 เลยเจอ
นี่ไอเอ็งมาดูตัวนี้สิ ไอตัวนี้พอเสริมได้ไหมนะ
ใครน่าจะ
17หมุนตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวไปดูที่รถก่อน
รถ2-3 ล้านนี่มาลงงานแรกก็ต้องจอด
ต้องจอต้องเช็ค
เราต้องเช็คเหมือนกันครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวให้สายัน
โอ้ตัวที่ช่วยนู่น
กับคุณพ่อได้ เช็คก่อนนะครับผม ได้เช็คก่อน
เอาไปทำ
<coughs> ฟางแห้งไหมนี่ มันยังเปียกอยู่เลย
เกลียวท่อเราก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
จะเอาไปทำเกลียวอะไรดูไปแล้ว ทำคาเคีย มันดึงไปไม่ทัน
มันแน่นเลยนะนี่
นิดเดียวเองนิดเดียว
ให้ เอา
แล้วตัวนี้มันจะไปได้ไหมนี่มาดูนี่ดิ ยัน เอ็งเสริมเหล็กนี้ได้ไหม เอาเหล็กแบนมาเสริมฝั่งนี้
เสริมทำไม
เชื้อมันชนดิ
เสริมให้มันใกล้หน่อย
แต่มันชนดิ
นี่ให้มันใกล้นี่ไหนนี่ใกล้นี่นี่ มาดูนี่ก่อนมันจะได้น่าจะอัดได้ ถ้ามีเหล็กแบนนะ
เสริมตรา
เอามาเสริมฝั่งนี้นี่เสริมฝั่งนี้
เวลายก
ไหน
ชนนะ
เสริมมันไหน
เสริมอันนี้ขยับมาแค่นี้ให้ค่ามันยกมาไม่ถึงนี่นะถ้าไม่มาถึงแค่นี้
เสริมมาได้ยังไงนะขี้ดิ
นี่เสริมงี้ ให้มันไปใกล้นี้
วัยรุ่น2 ขีด เอ้า
เสริมฝั่งนี้อย่างเดียวให้มันเกาะถึง
เสริมคาเคียนะ
มันไม่ถึง มันมาแค่นี้แค่นี้ไอ้ตัวนี้มันส่งมาไม่ถึงเข้าใจไหมแต่ถ้ามันอยู่ใกล้ กันนะมันจะถึงเลยมันจะเคลียร์ไปหมดเลยมันจะไม่ติดไปนู้น นี่เห็นไหมมันอยู่ทางฝั่งนี้มันจะถึงที่ไหนนี่คน อันนี้ถ้าเองเสริมมาขนาดนี้
เสริมไม่ได้นะเป็นอลูมิเนียม
ไม่เราก็ไอ้ตัวนู้นมันเสริมไม่ได้แต่เสริมตัวนี้ตัวเดียวนี่ ตัวเล็กนี่เห็นไหมนะ มันไม่ถึงมันต้องอยู่ริมนี่แหละนี่ ริมนี่นะมันจึงจะเอาได้
ริมนั่นก็โดนฉากแล้ว
หมุนดูดิ
เอาไปเครื่อง
โอ้ยเลือดตั้งเยอะ เลือดตั้งเยอะเลยไหมนะ นี่เลือดตั้งเยอะ
ห้างวะ
ห่าง ไม่ถึง เฮ้ยนะ นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเอาฟางโยนออกก่อนเดี๋ยวมันไปตีนะ
ตั้งเยอะ ตามจริงมันต้องอยู่ ไอ้ตัวเกลียวนะ
มันห่าง
ไอ้ตัวเกียร์นี่นะมันต้องอยู่ระดับนี้นะนี่ระดับเหล็กนี้นะ
ถ้าจะให้มันไม่ดึงกลับเหมือนที่เขาว่าเลยสายัน
ถ้าขนาดนี้นะมันได้เลย
เอาฉากให้มันชิดกันหน่อย
ชิดกันเลยมันได้เลย
ฉากเวียหางหรือฟันตะออบจะบางตัวติดนะ
ฉากนี้ถ้าเป็น 3นิ้วมันพอดีเลย 3นิ้วมันจะอยู่ขนาดนี้
ฟางมันห่างไง แล้วฟางมันก็
ฉากต้องชิดๆกันเลยอ่ะ
ออกแล้ว ครับ
มันจะได้ไม่ดึงกลับไปได้ให้มันแค่ส่งมาถึงตัวนี้แล้วดึงไป
เป็น3 นิ้วอ่ะมัน
ทำแต่ฉากคอใหม่
เสริม
ซื้อเหล็กแบนมาใส่ก็ได้มันไม่หนักหรอก
ซื้อมา ซื้ออันนี้ไปห้างนะปีก็เอาไปชิดเวียนำมันออกตัววิ่งอยู่นั่นนะ
แบนหนา
อันนี้ช่องว่างจะได้กัน
กินแล้ว
อันนี้มันห่างแล้วมันส่งมาเพื่อมันอเริ่มเข้าที เดียว
ฉากเวียห้างเนี่ยพอง <coughs> เอาโอเคครับผม เดี๋ยวให้สายันเช็คก่อนคลิปนี้ก็ พอจะรู้ปัญหาแล้ว อ่ะ
อ๋อไม่รู้เลยไม่เก็บไว้ให้เลย
ฝากติดตามด้วยครับ
เออ <laughs> โอเคติดตามด้วยติดตามด้วย
จอดัมซิ่งไทยแลนด์
หายไปนานเลย
หายไปนานเลย
ไม่เจอกันนานเลย <laughs>
<laughs>